ปกติเขาทาฮอดไสก็บ่รู้เจ้าสบายดีเด้อเนาะมื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ดอันนมกล้องมันคือบ่โฟกัสโอเคเจ้าสบายดีเนาะมื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ดนมปังนมปังนมปังอิหยังนมปังเอ่ออบทาเนยเนาะได้แล้วเราก็สิมานี่ก็เฮ็ดนี่ทาเนยลงไป เห็นอันที่เขาเฮ็ดง่ายๆเนาะคือว่าง่ายๆก็เลยสิเฮ็ดลองเบิ่งลองเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งหน้าตามันสิออกมาเป็นแนวใดอบแล้วหั้นนะ <laughs> สิไหม้หรือบ่แล้วก็บ่รู้เนาะคลุกน้ำตาลมาคลุกน้ำตาลปรุงๆอ่ะได้แล้วอืมปุ๊บอ่าทาต่อเลย อันนี้เราก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆจนเบิดพู้นแหละเนาะเพราะว่า อันนี้ก็หลายอันอยู่เดะเราก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆจนเบิดพู้นล่ะทาทาขนมปังขนมปังทาเนยแค่นี้ก็เป็นตาแซ่บแล้วเนาะโอ้คือว่าทาข้างเดียวเหรอวะอืมแล้วแต่คนมักเนาะตอนเฮ็ดขนมปังนี่อ่าก็น่าสิได้กินคืนนี้แหละบ่ตุ้ยก็สิไปไสเนาะพู้นแล้วพู้นแล้วเพิ่นก็บ่ตุ้ยบัดนี้ก็บ่ให้ว่าแล้วเนาะจักสิตุ้ยบ่ใดเดี๋ยวสิเฮ็ดให้หลานเนาะเพราะว่าหลานมาอยู่นำเฮ็ดให้หลานเผื่อเขามักเขาบ่กินก็น้านี่แหละกินเองลองเฮ็ดเบิ่งเพิ่นเฮ็ดคือว่าเป็นตาแซ่บกะด้อวอร์มเครื่องอบเนาะร้อนแล้วใส่มือเลยเด้อกินกินในเรือนเนาะอันนี้ก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเดะไปเบิ่งของพี่โอมาเนาะเพิ่นเฮ็ดคือว่าง่ายง่ายบ่ต้องใช้อิหยังหลายเนาะก็เลยเฮ็ดลองเบิ่งจ้าแต่ทาเนยแซ่บก็เพราะเนยนี่แหละข้อยว่าอันนี้ยังบ่ได้อบเนาะตัวนี้ยังบ่ได้อบทาเนยไว้แล้วก็สิประมาณนี้แทนแทนแทนอันนี้ก็คือน่าสิสุกแล้วเนาะกรอบส่ำนี้โอเคบ่น้อขนมปังขนมปังอบ อบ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  จุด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  สีแดงกรอบนะกินบ่ แล้วก็อบต่อค่ะ โอเค เหมือนกัน ประมาณสิบยี่สิบนาที